สวัสดีชาวเพจผัดมาลาเดอร์มื้อนี้ผมจะพาทุกคนไปเบิงแม่น้ำโขงเนาะไทยลาวอยู่อำเภอนาตาลนะครับ ว่าจะขึ้นขนาดไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นทางท่าด่านปากแซงนะครับ แถววัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแล้วก็จะมาแถวหาดชมดาวนะครับพาพี่น้องมาเบิงว่าน้ำจะหลายบ่ตามผัดมาเลยครับ และจุดนี้เป็นห้วยปากแซงนะครับ ก่อนจะถึงวัดบ้านปากแซงเนาะใจพี่น้องได้เบิ่งน้ำที่ขึ้นสูงนะครับแถวก็จะเป็นสะพาน ก็จะเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเนาะตลอดลอดฝั่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็น้ำขึ้นสูงคือกัน เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศในช่วงเย็นๆสำหรับเพจพัดมาลาเดอร์มื้อนี้พามาเบิ่งระดับน้ำนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องก็ถือว่าท่านท่วมชุมชนหรือว่าท่านท่วมหมู่บ้านนะครับ แต่ถือว่าก็น้ำขึ้นสูงคือกัน นี่คือภูมิประเทศเนาะฝั่งไทยนะครับอำเภอนาตาลเฮาบรรยากาศบางคนก็ไปหาปงหาปลานะครับเนาะบางคนไปหาปลาแล้วก็มีรถสัญจรนะครับตลอด จุดแรกนะครับที่ผมพามาเบิงน้ำโขงที่ขึ้นสูงสองฝั่งโขงนะครับ วัดปากแซงเนาะวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มีท่าด่านปากแซงนะครับแล้วก็ท่าด่านของประเทศลาว แขวงสาละวันนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นหลายเนาะนะครับ ดูว่าน้ำขึ้นเต็มแล้วก็มีเรือในการเดินทางนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่พี่น้องชาวไทยลาวนะครับ มาเบิ่งน้ำที่กำลังท่วม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหลายๆจุดมื้อนี้ก็มีเรือไทยข้ามฟากไปประเทศลาวนะครับ แบบนี้เลย จุดนี้จะเป็นตมนะครับท่าด่านอำเภอนาตาล ปากแซงนะครับ จุดนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งระดับน้ำของแม่น้ำโขงไทยลาวนะครับ ที่ขึ้นสูง นี่คือบรรยากาศ ปกติจะมีตลาดทุกวันพุธนะครับ ตลาดเช้านี่ก็จะเป็นที่มีประชาชนชาวลาวเนาะเพิ่นกลับประเทศนะครับ ก็จะท่าเรืออยู่นี่ จุดนี้ก็จะเป็นจุดท่าด่านนะครับสำหรับพี่น้องชาวประเทศลาวกับภูมิประเทศ ตอนนี้น้ำขึ้นสูง ระดับน้ำ น้ำขุ่นแฮง ตัวนี้จะเป็นทางเข้าหาดชมดาวนะครับ เราจะไปพาทุกคนไปเบิ่งระดับน้ำที่มันขึ้นนะครับ ว่าหาดชมดาวน้ำจะขึ้นหลายบ่ ตัวนี้จุดแรกของหาดชมดาวนะครับ ที่น้ำขึ้นสูง มันจะมาเบิ่งข้างๆ แบบนี้เลยนะครับ น้ำขึ้นสูงแฮง ตัวนี้ก็จะมีบ้านชาวบ้านนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีตลิ่งเนาะ ตลิ่งการเดินออกกำลังกายนะครับ แบบนี้ แต่ว่าน้ำก็เริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลย น้ำก็เข้าไปในจุดนั้น ดูแล้วน่ากลัวนะครับ น้ำโขงไทยลาว ที่พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ แบบนี้เลย บรรยากาศอยู่ที่หาดชมดาวเนาะ ตอนนี้คือน้ำโขงขึ้นสูงแฮงนะครับ ที่พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับ ระดับน้ำก็ขึ้นสูงอยู่ แล้วก็ด้านโน้นเนาะ มันก็จะเป็นเหมือน อ่า เป็นซอกเป็นมุม รวมถึงตรงนี้นำ มันก็จะเป็นเหมือนทะลุและขาดออกไปนะครับ แล้วเข้าไปสู่ในซอยของน้ำนะครับ เป็นแบบนี้ นี่คือบรรยากาศของน้ำไหลนะครับ สำหรับแม่น้ำโขงไทยลาว เอาสำหรับเพจผ่านมาแล้วเด้อมื้อนี้ก็คงต้องลาพี่น้องด้วยบรรยากาศงามๆแบบนี้ครับ